สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูผลการทดสอบนะครับการที่ว่าเราเคาะ ดอกเกสรตัวเมียขณะที่ฝนตกแล้วก็ดอกค่อนข้างเปียกนะครับ คือเมื่อวันที่สิบสองเนี่ยฝนจะตกทั้งคืนนะครับแล้วก็ตกตลอดวันนะครับ ส่วนระหว่างที่ระหว่างวันหรือตอนเช้าที่เราเคาะเนี่ยฝนก็ชะลอตัวให้หน่อยนึงแต่ดอกก็เปียกค่อนข้างชุ่มนะครับทางผมก็เลยทำการทดสอบนะครับเคาะเกสรว่าดอกเขาจะติดหรือเปล่านะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือดอกต้องสมบูรณ์นะครับดอกตัวผู้ต้องสมบูรณ์นะครับ ส่วนในวันที่สิบสองนั้นนะผมจะใช้ดอกแช่แข็งนะครับในการเคาะคือทุกครั้งที่ทำการทดสอบ ทางเราจะมี การเขียนมาร์กไว้แบบนี้ครับเคาะดอกแช่แข็งนะครับ วันที่สิบสองเดือนเจ็ดนะครับแล้วก็จะมาร์กว่าวันนี้ฝนตกดอกเปียกนะครับ แต่สิ่งที่ทางสวนได้ทดสอบแล้วก็เห็นผลชัดเจนนะครับถ้าว่าดอกตัวเมียค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูดอกตัวเมียสมบูรณ์กันก่อนนะครับ นี่ก็คือลักษณะดอกตัวเมียสมบูรณ์นะครับ สีจะเป็นประมาณนี้นะครับบานบานเต็มที่นะครับ ที่เราเคาะเนี่ย ให้ดูอัตราการติดนะครับนี่วันนี้ผ่านมา สิบเอ็ดวันนะครับเห็นไหมฮะนี่ลักษณะการติด แบบนี้ติดแล้วนะครับแล้วก็ติดค่อนข้างดีครับถ้าดอกไหนไม่สมบูรณ์หรือเปียกมากจนเกินไปเนี่ยก็อัตราการติดอยู่ที่ห้าสิบ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดอกสมบูรณ์แล้วก็เปียกไม่มากเกินไปในวันที่ฝนตกนะครับแล้วก็ลักษณะของดอกเนี่ยถ้าเขาห้อยลงแบบนี้ครับเขาจะไอเกสรนะครับในส่วนของละอองเกสรตรงกลางเนี่ยของตัวเมียจะไม่เปียกครับก็จะทำให้การติดดอกก็อย่างที่เห็นครับค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็น เห็นไหมฮะนี่ก็คือ ส่วนที่เคาะนะครับส่วนที่เคาะแล้วก็เดือนเจ็ดของภาคใต้นะครับเดือนเจ็ดเนี่ยฝนตกทั้งเดือนครับตั้งแต่วันที่สอง จนมาถึงวันนี้วันที่ยี่สิบสามก็ยังตกอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะครับปกติผมจะเคาะเที่ยงถึงบ่ายนะครับเนื่องจากเราอยากจะให้ดอกเนี้ยบานเต็มที่แล้วก็ถึงจะมาเคาะ แต่หลังจากที่ผมเปลี่ยนมาเคาะตอนเช้าไม่เกินสิบโมงเช้านะครับ อัตราการติดก็เปลี่ยนไปนะครับติดดีติดดีมากครับต้องบอกว่าติดดีมากนะครับ สรุปนะครับ การเคาะดอกเกสรดอกตัวเมียเปียกดอกตัวผู้แห้งดอกตัวผู้สมบูรณ์เกสรตัวเมียสมบูรณ์จะทำให้การติดดอก ค่อนข้างดีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าเราจะเคาะด้วยดอกแช่แข็งหรือดอกสดนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกสละนะครับว่าโอเคกำลังปลูกแล้วฝนตกที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เคาะเพราะกลัวว่าไม่ติดนะครับทางสวนนะครับทำการทดสอบแล้วนะครับเห็นผลดีนะครับเอามาแบ่งปันข้อมูลกันนะ ใครที่สนใจนะครับเรียนรู้นะครับการทำเกษตร เกี่ยวกับการปลูกสละและก็การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราจะมีกลุ่มนะครับอยู่ใน การปลูกสละสุมาลีและการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ Facebook ผมก็จะเป็นสุชาอินคีรีนะครับยังไงก็ลองเข้ามาดูนะครับติดต่อสอบถามหรือข้อความกันมาได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ